ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง ได้ดำเนินกิจกรรมตามภารกิจกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จึงขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ เทศบาลตำบลนายงเหนือ อำเภอนายง จังหวัดตรัง และเวลา สิบ นาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดชุมชนริมแม่น้ำ คู คลอง ณ บ้านตะเมก ตำบลละมอ อำเภอนายง จังหวัดตรัง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมคัดเลือกตัวแทนนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตรังเกม โดยมีประเภทกีฬาต่างๆ เช่น ฟุตบอล วอลเลย์บอล เปตอง วิ่ง และกีฬาพื้นบ้าน สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง ร่วมกิจกรรมเดินแบบผ้าไทย โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมและประเพณี จังหวัดตรัง ณ ลานวัฒนธรรม สนามกีฬาทุ่งแจ้ง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้รับการปกป้อง คุ้มครอง ดูแล ช่วยเหลือ เยียวยา มีความมั่นคง และปลอดภัย ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างโรงเรียนที่ทำ เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขตามมาตรการ ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ กับโรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุข โรงเรียนนายงวิทยาคม และโรงเรียนบ้านควนสวรรค์ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง จัดกิจกรรมศึกษาธิการปันสุข สคส ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ทั้ง หก ตำบล ได้แก่ ตำบลนายงเหนือ ตำบลนาหมื่นศรี ตำบลนาข้าวเสีย ตำบลละมอ ตำบลช่อง และตำบลโคกสะบ้า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหาร ครู และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง เข้าร่วมโครงการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการ และการจัดทำแผนบูรณาการ จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการกีฬา ต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง สกรตรังเกม ณ สนามกีฬาจังหวัดตรัง และสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง สอง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหาร ครู และบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง เข้าร่วมโครงการประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานไตรมาส สอง ปีงบประมาณ พศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาโยง จัดประชุมตัวแทนกรรมการ สี่ ฝ่าย ในการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาโยง ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพบกันใหม่ในเดือนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม รับชม ขอบคุณค่ะ